อ่ะสายต่อไปฮะเรามากันเลยฮะหลังจากที่รอกันมาสักครู่หนึ่งสายจากพี่ยมแท็กซี่ผีนี่วันนี้พี่ยมจะมากับประสบการณ์แลกเปลี่ยนนี่ชื่อเรื่องนะฮะประสบการณ์แลกเปลี่ยนนะครับเป็นประสบการณ์ตรงของผู้โดยสารเหตุการณ์เนี้ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นบนถนนแน่นอนฮะสไตล์พี่ยมแท็กซี่ผีเรื่องราวต้องเกิดบนถนนในเขตกรุงเทพมหานครผ่านไปได้ประมาณสักสี่ปีนะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปหาพี่ยมกันเลยครับสวัสดีครับพี่ยม
สวัสดีครับน้องตั้มแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแล้วก็แฟนคลับของ The Shock ทุกท่านรวมไปถึงแอดมินด้วยนะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยฮะนะครับขออภัยที่อาจจะให้รอนานสักนิดนึงเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นบนถนนถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
โอ้แล้วผมเนี่ยชอบมากนะเรื่องที่มันอยู่บนถนนการเดินทางหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะฝากสักนิดนึงผมอยากรู้ค่อยๆเล่าพี่ละเมียดนิดนึงผมจะได้เข้าไปอยู่ในเรื่องของพี่เรื่องมันเริ่มยังไงฮะพี่ยมมาเชิญเลยฮะ
ครับผมก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นบนรถแท็กซี่ของผมนะฮะเรื่องราวนะฮะ
อืม
ก็จะขอเกริ่นไว้ก่อนว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นบนรถแท็กซี่ของผมเอง ก็คือผมเนี่ย ทุกคนนะก็จะรู้อยู่แล้วแล้วก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผมเนี่ยมักจะหาเรื่องเล่าจากผู้โดยสารถูกไหม
ถูก
เออผมคือเจอผู้โดยสารคนไหนผมก็จะหา เอ่อเรื่องสยองสยองขนลุกขนลุกอะไรเงี้ยก็จะสอบถามผู้โดยสารแต่ตอนนั้นผมสอบถามผู้โดยสารท่านหนึ่งท่านเป็นผู้ชาย แต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับเพิ่งมารู้ภายหลังเองว่าตอนหลังจากคุยกันสนทนาแล้วถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาก็ขับแท็กซี่เหมือนผม อาชีพเดียวกัน
ครับ
ครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็เป็นธรรมดาของผมอยู่แล้วผมก็เริ่มไตเติ้ลก่อนเลยว่าเออเนี่ยพี่ตั้งแต่ เกิดมาเนี่ยนะเออเนี่ยเจอเรื่องอะไรที่มันสยองสยองขนลุกขนลุกไหมเขาถามตรงๆเคยเห็นผีไหมในชีวิตเนี่ยอ่ะเราก็ถามไปอย่างนี้ เขาบอกว่าเขาก็เลยย้อนกลับมาหาผมนะครับว่า
อืม
อ่ะแล้วพี่อ่ะถามจริงพี่เคยเห็นไหม ผมบอกผมเคยเห็น
เออ
อ่ะเดี๋ยวพี่เล่าผมฟังหน่อยสิ อ่ะเรื่องราวของผมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณก่อนสักหกเจ็ดปีที่แล้วแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสั้นๆผมก็ไม่ได้ไปนำถ่ายทอดที่ไหนเพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องสั้นๆของผม
ครับ
อ่าทีนี้เนี่ยผมจะเล่าเรื่องราวของผมเนี่ยให้ผู้โดยสารท่านนี้ฟังก่อน นะครับผม
ได้เลย
ก็วันวันหนึ่งเนี่ยผมวิ่งไปตามถนนพหลโยธินเนี่ยนะครับผม ก็พอดีมีผู้โดยสารท่านหนึ่งเนี่ย เรียกผมเข้าไปรับ นะครับเรียกผมเข้าไปรับในแฟลตนั้นเป็นเป็นแฟลตของข้าราชการตำรวจ นะครับ ผมก็ขับ รถ taxi เนี่ยตามมอเตอร์ไซค์ไปอ่าเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับผมผมก็ขับตามไปเข้าไปถึงแฟลตตำรวจเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวอะไรเขานั่นแหละครับพอไปถึงเขาก็จอดพอจอดเสร็จปุ๊บเขาก็มาเข้ามาหาเปิดประตูรถผม พี่พี่พี่ taxi เดี๋ยวช่วยเอาคนป่วยเนี่ยเอ่อช่วยช่วยช่วยยกคนป่วยช่วยหามคนป่วยหน่อยได้ได้ไหมคะเพราะเพราะหนูก็ไม่มีใครหนูก็มีแค่ลูกลูกก็สติสตังก็ก็แบบคล้ายๆผมดูแล้วเด็กคนนี้เป็นเด็กเอ๋ออ่ะพูดกันง่ายๆเป็นเด็กเอ๋อนะครับมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักแต่ดูๆแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ก็อายุน่าจะประมาณสักสิบห้าสิบหกแต่รู้สึกว่าเขาอาการทางสมองด้วยนะครับผมผมก็มองไปตามที่เขาเดินทางไปนะครับก็ปรากฏว่าผมไปเจอผู้ชายเนี่ย น่าจะอายุประมาณสักแปดสิบ รูปร่างเนี่ยผอมแห้งจนรู้เรื่องเนื้อหนังเนี่ยหุ้มกระดูกก็ว่าได้นะครับผม
อืม
เออแกก็นั่งอยู่ตรงบันไดทางขึ้นแฟลตนะครับก็คือลงมาได้เยอะแล้วล่ะแกก็พยายามลงมากับหลานระหว่างที่คุณแม่เขาเนี่ยไปเรียกรถ taxi ก็ลงมาแต่นี้มันยังมันยังคาบันไดอยู่อ้าวผมก็เลยตัดสินใจเดินปรีเข้าไปนะครับผม ผมก็เข้าไปช่วยการช่วยของผมเนี่ยผมก็ให้แกเนี่ยเอามือเนี่ยกอดบ่าผมไว้แล้วก็กอดบ่าหลานเขาไว้นะครับผมตอนนั้นแกก็แบบมัน มันเดินไม่ได้ก็ค่อยกระถัดกระถัดมาผมก็เลยกอดบ่าผมก็ยกขาคนละข้างนะครับกับหลานเขาแต่หลานเขารู้สึกว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงผมก็เลยออกแรงหนักแต่ผมสังเกตอยู่นิดๆว่าทำไมแกผอมขนาดนี้เนี่ย
อืม
ผมยกคนเดียวผมขออุ้มเลยดีได้ไหมแต่ตอนคิดในใจนะตอนนั้นนะ
ครับ
ทำไมมันหนัก แต่เวลาอุ้มคนป่วยเนี่ยเขาห้ามทักว่าหนัก มันจะหนักเป็นสองสามเท่าทวีคูณ
เหรอ? อ๋อ เขาห้ามทัก
นะครับผม
อือ ๆ ๆ
อ่าเขาห้ามทักผมก็จำเอาไว้นะครับผมผมก็ไม่ทักผมก็ยกไปเนี่ยหนักๆนั่นแหละแต่มันก็เลยแบบคิดในใจว่าเฮ้ยน้องคนนี้ก็สิบห้าสิบหกมันน่าจะมีเรี่ยวมีแรงคือยกได้เร็วกว่านี้อ้าวโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็มีการทางสมองเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็หามในที่สุดก็หามมาแบบทุลักทุเลเลยนะครับจนมาถึงที่รถเสร็จปุ๊บผมก็เลยมาขออุ้มดูปรากฏผมอุ้มแกขึ้นรถน่ะไม่ไหว ผมก็เลยวางไว้แล้วบอกว่าเอางี้อ่าคุณลุงนะคุณลุงหันก้นเนี่ยไปวางที่เบาะนะไปวางที่เบาะแล้วเดี๋ยวผมจะพับขาขึ้นไปให้อะไรเงี้ยก็จัดปุ๊บปุ๊บทีนี้พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็รีบไปทีนี้ลูกสาวเขากับแม่เขานั่นแหละครับผมก็มานั่งหน้าผมแล้วก็หลานเนี่ยก็ไปนั่งด้านในนะครับตัวแกเองก็ติดประตูตรงข้างนั้นพอดีนะครับผม
เออๆ อา อา
ก็ไปกันสามคน ไปส่งที่โรงโรงพยาบาลตำรวจนะครับผม ผมก็ไปขับไปแต่ความแบบเปิดไฟหมากแล้วตรงนั้นจากพหลโยธินมาโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ใช่ว่าใกล้นะแล้วรถลาช่วงนั้นมันก็ประมาณสักอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละครับผม เออมันก็ยังการจราจรยังติดขัดอยู่
ครับ
นะครับผมก็ขับมาเรื่อยๆมาเลย พอขับมาถึงตรงแถวลาดอ่า ช่วงก่อนถึงในลาดเทวีเนี่ย
อือ ๆ
ผมผมผมสัมผัสได้อะไรบางอย่าง เหมือนกับว่าแกคงจะเสียชีวิต ผมจับสัมผัสได้ตอนนั้นนะ
อ๋อ
ผมก็บอกว่าเออเนี่ย รู้สึกแกจะเสียชีวิตอ้าวโอเคแต่เราพูดไปมันก็ไม่ดีเดี๋ยวทักไปมันก็ไม่ดีเดี๋ยวทางญาติเขาจะเสียใจ
เออ ๆ ๆ
เราก็เลยเงียบไว้นะครับผมพอเงียบไว้เสร็จปุ๊บผมก็ขับมาตอนนี้ผมตอนนี้ผมต้องผ่านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไงครับผมก็ขับมาทางเพชรบุรีแล้วก็เลี้ยวขวามาแล้วก็ผ่านเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ผ่านมาลงมาตำรวจนะครับผม
อืม
ผมก็ติดไฟแดงมันก็ติดนานเหลือเกินทีนี้ผมก็สายตาผมก็มองกระจกสองหลังพอเห็นกระจกสองหลังปุ๊บผมเห็นปาก ของลุงคนเนี้ย แกง อ้าปากหวอ อ้าปากหวอผมก็คิดในใจละโอ้ยอย่ามาตายในรถกูเลยนะเอาผมคิดอย่างนี้จริงๆตอนนั้นผมคิดเลยอย่ามาเสียชีวิตในรถกูนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับผมผมก็หลังจากหลุดไฟแดงปุ๊บผมก็เลี้ยวขึ้นไปชั้นบนเลยของโรงพยาบาลตำรวจนะครับผมส่งคนนั่นเลย
อือ ๆ
ทีนี้พอไปถึงปุ๊บผมก็รีบเปิดประตูรีบเปิดประตูข้างผมออกก่อนไปเรียกไปเวรบอกว่า ขอด่วนเลยครับขอด่วนเลยตอนนี้คือ ผมรู้สึกว่าแกจะสิ้นใจตายแล้วนะผมก็พูดอย่างเงี้ยตอนนั้น ลูกสาวเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในรถผมอยู่จะได้ยินเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมคือเหมือนกับพยายามพูดคำพูดของผมเนี่ยมันพูดไปสปีดในการเล่นเร่งเร่งของเจ้าพนักงานเปเวนให้เข้ามาเอาปรากฏว่าพอเปิดประตูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแล้วเนี่ยขาแกแข็ง
อุ๊ย
ขาแข็งนั่งอยู่ท่าไหนเปเวนต้องยกออกไปท่านั้นเลย
อเออ
สองคนช่วยช่วยกันอุ้มพออุ้มไปปุ๊บแกก็นั่งบนบนเปเวนใช่ไหมแล้วแกก็จับลุงคนเนี้ยก็พยายามนอนแล้วก็ดัดขาลงดัดขาลงสองข้าง ทีนี้ไอ้เปเวนก็มองมาทางผมคือเขารู้อยู่แล้วว่าผมไปพูดไงว่า เออสงสัยแกจะเสียชีวิตอะไรวะเนี่ยพอกดขามันแข็งไม่หมดเนี่ยก็คงจะสงสัยจะเสียชีวิตนั่นแหละ
อา
ผมก็ แต่ผมเนี่ยตอนนั้นผมก็ไม่มีหน้าที่จะไปติดตามส่องดูแลต่อไปนะคือส่งผู้โดยสารเสร็จก็คือเสร็จตรงนั้น นะผมก็ได้อธิษฐานว่า คุณลุง คือผมหามาผมจำได้เนี่ย
เออ
ผมบอกคุณลุงขอคุณลุงรอดนะขอลุงมีชีวิตปลอดภัยนะถ้าดวงวิญญาณออกจากร่างไปเนี่ยก็ขอให้กลับเข้ามาสู่สภาพเดิมนะอย่าเพิ่งจากลูกจากหลานนะเห็นลูกหลานเนี่ยมันลำบากนะรักษารักทุเลเอามาส่งแต่ก็ควรหลังจากที่เราสนทนาคุยกับลูกสาวบ้างเลยถึงรู้ว่า คุณตาท่านเนี่ยหรือคุณลุงท่านเนี่ยเขาก็คือเป็นอดีตตำรวจ
อืม
มาก่อนนะครับผมอ่าทีนี้ผมก็หมดหน้าที่ผมแล้ว
อืม
แต่ไม่รู้ด้วยเหตุอันใดนะครับ แค่ อีกวันต่อมา มันต้องทำให้ผมเนี่ยต้องผ่านหน้าโรงพยาบาลตำรวจ
ที่เดิม
ที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนั้นไอ้ปากทางขึ้นเนี่ย ผมเห็นแล้วตอนนั้นอ่ะมันเป็นเวลาประมาณสักเอ่อจะเที่ยงคืนแล้ว ตรงนั้นห้างเฮิ่งสรรพสินค้าทุกอย่างมันปิดหมดแล้วเนี่ย นะครับมันก็ปิดหมดแล้วมันก็จะเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า มีใครยืนอยู่ตรงตรงสะพานลอยอ่ะนะครับตรงนั้นอ่ะจุดนั้นอ่ะอ่ะเราพูดกันตรงๆเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยทีนี้ผมก็เห็นเนี่ย ผมเห็นมีคนแก่คนหนึ่งเนี่ย มายืนโบกผม ทีนี้ผมพอผมเข้าไปพอผมสาดเข้าไปใกล้ๆปุ๊บเนี่ย โหพระเจ้า ผมจำได้แม่นยำเลยเป็นคุณลุงคนที่ผมช่วยนั่นเอง
อืม อืม
ผม แกมายืนโบกรถผมเหมือนกับแกเนี่ยจำผมได้แล้วก็จำทะเบียนรถผมได้ แกก็พยายามฝักแกช้านะฝักให้ผมเข้าไปแต่ตอนนั้นอ่ะพอผมเห็นผมขนลุกเลยแล้วก็สะดุ้งอ่ะคือสะดุ้งอ่ะเฮ้ยคือสะดุ้งอ่ะสะดุ้งปุ๊บเอ้า
กวักมือเรียก
ก็ทำท่ามองไม่เห็นไง ทำท่ามองไม่เห็นก็ขับผ่านตอนแรกแตะเบรกแล้วนะแล้วก็ปล่อยเบรกออกไปปื๊ดไป คือเราก็มาคิดอยู่ว่าเฮ้ยสงสัยแกจำรถเราได้แล้วก็จำเราได้แล้วอย่างหนึ่งแกคงจะกลับอยากจะกลับบ้านไง เนี่ยผมคิดอย่างนี้เออแกคงอยากจะกลับบ้านอ่ะเพราะว่า
อืม
ผมรักแกมาแล้ววันนี้แกคงเสียชีวิตไปแล้วแกคงจะอยากจะกลับบ้านประมาณนี้ที่ผมเจอเหตุการณ์เนี่ยนะผมก็เล่าฮะ ให้กับผู้โดยสารท่านเนี่ยฟัง อ่าทีนี้เขาก็บอกว่าโอ้พี่ ทำไมพี่เคสพี่กับเคสผมเนี่ย มันช่างคล้องจองกันแล้วคล้ายๆกันเลย เออแล้วยังไงอ่ะ ผมก็ขับ taxi เหมือนพี่นั่นแหละครับ
อืม
อ้าวเหรออ่าแล้วขับอยู่แถวไหนอ่ะผมก็ถามเขาเขาก็บอกว่าอ๋ออยู่แถวถนนจันทร์ อ้าวอยู่ถนนจันทร์เนี่ยเหรอโอ้ก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเอง
นอนใจอา
เอาแล้วเป็นไงอ่ะ ก็บอกว่าวันนั้นแหละ ผมก็ขับมาแถวถนนพระรามสี่นะครับผมขับมาถนนพระรามสี่ตอนนั้นเลี้ยวเข้าไป
อา
ถนนราชดำริ ก็มีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับผม เขาก็มาโบกแท็กซี่ให้เข้าไปรับคนป่วย แกก็เข้าไปรับ ตอนนั้นแกก็ รู้สึกว่าจะเช่าเขียวเหลืองนะครับขับ
อืม
คันนั้นนะแกก็ขับรถเข้าไปรับ ทีนี้แกก็เจอ เป็นรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยอายุประมาณสัก จะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบประมาณนี้นะแต่อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าน่าจะเป็นคุณพ่อนะครับผมลักษณะก็คือพูดง่ายๆนั่งอยู่บนเปล
ครับ อืม
นะครับรูปร่างก็ผอมแห้งนะครับผมผอมแห้งติดกระดูกเหมือนกันเลยนะครับผอมแห้งเป็นคุณลุงนั่นแหละครับอายุก็น่าประมาณสักแปดสิบได้เหมือนกัน ก็คล้ายๆกับของผม แต่ทีนี้พอพอขึ้นรถปุ๊บเนี่ยแกก็ลงเข้าไปช่วย นะนะบุรุษบุรุษพยาบาลเขาเข้ามาช่วยให้จับประตูจับอะไรการขึ้นรถ taxi นะครับผมก็เข้ามานั่งลูกสาวเขาก็โอเคก็หลังจากนั้นก็บอกให้คุณพ่อเนี่ยเธอไป นะลูกสาวก็นั่งหลังด้วยนะครับผมก็คุณพ่อก็พยายามถัดก้นเข้าไปถัดก้นเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า พี่เดี๋ยวไปส่งหนูอ่ะแถวพระรามสองได้ไหม
อืม
เขาบอกว่าเอา แท็กซี่คันนี้ก็เลยบอกว่าโอเคช่วงนี้รถมันติดมากเลยนะอันนี้เป็นกลางวันนะกลางวันกะกลางวัน เขาเป็นคนขับกะกลางวันตอนนั้นก็ช่วงเวลาที่ว่าหนึ่งเขาจะต้องกลับมาส่งรถด้วย
ครับ
นะเขาก็เลยก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายบ่ายสองหรือเกือบจะบ่ายสามนั่นแหละ เขาก็จำได้เขาเลยบอกขอผมขออนุญาตขึ้นทางด่วนนะครับอ่าผู้โดยสารบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็ไปขึ้นทางด่วนแต่นี่ไอ้เส้นจะไปขึ้นทางด่วนตรงช่วงบ่อนไก่พระรามสี่เนี่ยรถมันก็ติด นะมันก็ใช้เวลานานในการเดินทาง
อ๋อ
นะครับผมแล้วช่วงนั้นนะช่วงบ่ายสองกว่ากับบ่ายสามนะมันอากาศมันก็ร้อน
อืม
แอร์เขาก็บอกเขาก็เปิดเบอร์สามเบอร์สี่แล้วนะเออเขาก็ใจไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะว่า ขับไปเนี่ยเขาก็มองส่องกระจกหลังไปเรื่อยนะครับผมเพราะว่าเออคุณลุงคนเนี้ย มีอาการแบบคล้ายๆแบบ ใจจะขาดอ่ะ คล้ายๆ <laughs> อะไรประมาณเนี่ย
เฮือกเฮือก
แกก็
อืม
เออพูดกับแกก็ใจไม่ดีขับไปก็ใจไม่ดีก็โอ้จะมาติดอะไรนักหนาก็จะพยายามจะเร่งซ้ายเร่งขวาพยายามจะไปอะนะจะไปให้มันเร็วๆให้มันถึงตอนนั้นพอขึ้นทางด่วนได้ปุ๊บพอรถไปได้ก็วิ่งไป นะครับจนมาลงพระรามสองนะครับจนมาลงพระรามสองก็หันไปดูอีกทีนึงก็ปรากฏอ่ะคุณลุงคนนี้หลับ นะอ่ะหลับไปแล้วด้วยความตอนนั้นรีบเร่งก็ไม่ได้ดูพอหันมาดูลูกสาวอีกคนนึงอ้าว ลูกสาวก็หลับซะแล้วทุกคนนั่งหลับ เปิดปาก หวอเลยนะครับผมอ่ะโอเคหลับก็ไม่เป็นไรเขาก็ขับลงมาเรื่อยๆนะครับจนผ่านวัด ผ่านวัดไอ้ก่อนจะถึงซอยท่าข้ามนะครับผม
อืม
แกทีนี้แกก็พอจะเลี้ยวเข้าท่าข้ามปุ๊บแกก็แบบคล้ายๆว่า ตะโกนบอกผู้โดยสารน่ะ อ้าว พี่ครับตกลงจะให้ผมเข้าซอยไหนเลี้ยวซอยไหนดีก็เพราะก่อนจะถึงบ้านแล้วก็เลยถามผู้โดยสารในลักษณะแบบนั้น
อืม
ทีนี้พอถามผู้วิธีหนึ่งไอ้ผมเป็นผู้โดยสารเนี่ยก็รู้สึกจะไม่ตื่นเขาเลยบอกว่านี่ครับถึงท่าข้ามแล้วแกก็บอกเนี่ยถึงท่าข้ามแล้วนะจะให้ผมไปส่งซอยไหนเข้าซอยไหนบอกผมได้นะครับอะไรประมาณนี้พอบอกปุ๊บลูกสาวก็ตื่นมา ตอนนั้นก็เลี้ยวเข้ามาจากปากซอยท่าข้ามอ่ะก็เลี้ยวเข้ามาประมาณสัก ซอยซอยแปดแล้วจะถึงจะถึงจะถึงซอยเจ็ดแล้วล่ะอ่าตรงนั้นน่ะ ทีนี้ ลูกสาวเนี่ย เขาก็มีการถามคุณพ่อมาก่อนนะว่าแก้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมอะไรไหมก็ปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ย เสียชีวิตตอนนั้น
อ้าว ตายคารถเหรอ?
ตายคารถเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นพอไม่ตื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยวิ่งเลยซอยเจ็ดไปหน่อยมันเลยไปแดงนะซอยเจ็ดมันจะเข้าวัดท่าข้ามมันก็วิ่งเลยไปนิดนึงนะตอนนั้นเองตอนนั้นน่ะตรงก่อนถึงไอ้ซิงไฮ้นั่นแหละครับผมอ่าช่วงช่วงเวลานั้นน่ะคือ
โอ้
พอได้บอกว่าคุณพ่อได้ยินเสียงคุณพ่อคุณพ่อเรียกคุณพ่อคุณพ่อเรียกหลายที แท็กซี่แกบอกก็ตกใจ ไปกลาง กลาง กลางถนนเลยครับ พอเบรกกลางถนนปุ๊บก็บอกอะไรอะไรอะไรคุณก็บอกอะไรอะไรอะไรพี่อะไรอะไรน้องแกก็เรียกแกก็ไม่รู้ทำอะไรก็คือมัน ตระหนกอะไม่เคยไม่เคยเจอ
เอ
ผู้
อ ๆ
ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงก็บอกเลยคุณพ่อหนูเสียแล้วพี่
เออ พ่อตาย
เท่านั้นเองแกก็เลยมองกระจกซ้ายพยายามตีเข้าด้านซ้ายไป
อาๆ
พอจอดเสร็จสนิทปุ๊บก็แจ้งนะครับผมก็แจ้งหน่วยกู้ภัยหน่วยนู่นหน่วยนี่มาตรวจสอบมาอะไรไปเนี่ยนะครับผมก็รับแกก็ไปส่งที่โรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลไหนแกก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปรับรู้นะว่าเพราะ
อืม
ต้องไปชันสูตรศพหรืออะไรต่อแล้วก็ไม่รู้นะครับอันนี้แกก็บอกแกไม่รู้ แต่เนี่ยสิ่งที่แกต้องรู้เนี่ยคือแกต้องกลับอู่แล้ว
ครับ
อ่าเขาก็เลยกลับมาที่อู่นะครับพอกลับมาที่อู่เสร็จปุ๊บเนี่ย คือ จะไม่บอกเถ้าแก่มันก็กระไรอยู่
ไม่ได้ ๆ ๆ อืม
เออเรื่องเนี้ยมันก็เลยต้องไปบอกเถ้าแก่ว่าเออเนี่ยเถ้าแก่ วันนี้ผมขับรถไปส่งผู้โดยสารอ่ะเรามีผู้โดยสารอ่ะเสียชีวิตในรถผมนะ ผู้โดยสารบอกเหรอเออ ไอ้นี่มันเรื่องปกติ
หือ
มันมีก่อนหน้ามึงอ่ะมันก็มีเสียชีวิตอยู่อีกเคสหนึ่งเหมือนกันอ้าว เฮ้ย ไอ้นี่รถคันนี้มันมันมันถูกโฉลกกับ ผู้โดยสารขึ้นมาต้องเสียชีวิตหรือเปล่า
อืม
แกแกก็ โอเคบอกเถ้าแก่แต่ทีเนี้ยมันมีคู่กะตอนเย็น จะต้องมาออกรถตอนประมาณห้าโมงเย็นใช่ไหมครับ
ครับ
แกก็ไม่ได้บอกคู่กะเพราะแกก็กลับไปก่อนนะครับผมแกก็กลับไปก่อนทีนี้พอกลับไปเสร็จปุ๊บคู่กะก็ออกมาออกรถตอนคืนนะครับ
อืม
ห้าโมงเย็น วันนั้นเนี่ยคู่กะก็นะครับหลังจากที่ว่า ขับทั้งคืน
อา
ไม่เจอผู้โดยสารไม่มีผู้โดยสารเรียกเลยได้เงินมาติดตัวอีกห้าสิบบาท
ว้าย ไม่มีใครโบกเลย เออ
ไม่มีใครโบกเลยไม่มีใครเลยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่ามาล้างรถ มาล้างรถทีนี้จะส่งรถใช่ไหมตอนตีห้านะลองรถมาล้างตอนตีสี่นะครับหลุมล้างรถล้างอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ taxi ก็ เขาก็จะมีการอ่าเช็คบิลค่าเหนื่อยกันก็จะมีแบบเออก่อนล้างล้างรถล้างอะไรก็จะมีจิ๊บจุ๊บจับอะไรของเขากินแล้วแล้วก็เสวนากันหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์กันนินทากันอะไรกันว่าตรงผู้โดยสารเป็นอย่างงู้นผู้โดยสารเป็นอย่างนี้ใครเจออะไรมาเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในตรงตรงก่อนที่ว่าตรงล้างรถ
อืม ตรงที่ล้างรถ อา
ใช่ครับผม ทีนี้พอมาส่งปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้านี้เขาก็พูดมาเลยว่าโอ้โหมันเป็นไปได้ไงโอ้พี่เนี่ยวันนี้ผมได้มาเนี่ยเออกับสองพันน่ะโอ้โหพี่วิ่งที่ไหน
โอ้โฮ
ผมแม่ ได้ห้าสิบบาทโอ้ยพี่พูดเป็นเล่นไปวิ่งไหนวันนี้คนเยอะจะตายก็ต่างคนก็ต่างนั่นกันไปเรื่อยๆทีนี้มันมีคนคนหนึ่งมันรู้สึกว่ามันคล้ายๆมีเซนส์บอกรถพี่อ่ะ คันที่กำลังเช็ดอยู่นั่นใช่ไหม เอ้าแล้วพี่ทำไมไม่เอาผู้โดยสารลงมาด้วยอ่ะให้นั่งทำไมในรถนั่นน่ะเอ้า
อ้าว
ทีนี้บอกไอ้ทีนี้ไอ้คนกะกลางคืนเนี่ยเขาบอกเฮ้อ มันมันไม่มีมันจะมีได้ยังไงของผมวันนี้ผมหาเงินได้แค่ห้าสิบบาท
โอ้โฮ
วิ่งได้เงินได้เที่ยวเดียวแล้วผมจะเอาผู้โดยสารที่ไหนมาอ้าวไอ้ taxi คนนี้บอกเออเออเดี๋ยวผมมองดูดิเออไม่มีไม่มีเออเออสงสัยผมตาฝาดก็บอกเออก็ไปเสร็จปุ๊บพอไปส่งกะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เก็บความสงสัยเพราะไม่มีเงินค่าเช่าอ่ะก็ต้องไปเจอเถ้าแก่ก็บอกเถ้าแก่เนี่ยวันนี้ผมวิ่งรถไม่ได้เลยได้เงินห้าสิบบาทเองมีอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจอ้าวยังไม่รู้เหรออ้าวทำไมเถ้าแก่
อืม อา
ก็ไอ้กะกลางวันน่ะมันไปรับผู้โดยสารน่ะตายผู้โดยสารน่ะตายอยู่ในรถ taxi เองอ่ะ
อืม
โอ้ยมีหน้าล่ะมันก็เลยนึกถึงในตอนที่ว่าไอ้ taxi คนหนึ่งอ่ะที่มันตอนล้างรถน่ะมันเห็นน่ะ
ครับ
เอาแสดงว่ามันก็เรื่องจริงไง
อา จริงไง เชื่อมกันเป็นเรื่องจริงแล้วอะ อ้อ
อ่าทีนี้เอาผมก็เชื่อมโยงกับเถ้าแก่แล้วเนี่ยเอาที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันก็เรื่องจริงเลยสิ
อืม
ก็เลยพูดให้เถ้าแก่ฟังว่ามีแท็กซี่คนหนึ่งตอนล้างรถน่ะเขาทักอย่างนี้ว่าเห็นผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถ
ครับ
อ่ะโอเคเถ้าแก่ก็เก็บเอาไว้นะครับก็แก่เก็บเอาไว้แต่ทีนี้เนี่ยกะกลางวันก็มาขับเหมือนเดิมนะครับก็นึกว่าไม่มีอะไรนะครับออกรถตอนนั้นก็ประมาณตีสี่ตีห้ามาเลยแต่เช้าปุ๊บเลยพอขับรถออกมาได้เช็คเครื่องเสร็จปุ๊บกับแกนะครับก็อ่ะชูกำลังซะหน่อยเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นออกมานะครับก็แถวแถวอู่กันนะครับไม่ได้ไกลเลยเพิ่งออกมายังไม่ได้ก็อ่ะครึ่ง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 ดื่มชูกำลังก่อนพอแกออกมาจากเซเว่นเท่านั้นเองโอ้โหแกดีใจสุดขีดเลย
ทำไมอะ?
แกเห็นลุงคนหนึ่งเนี่ยยืนหันหลังให้แกพร้อมที่อยู่ที่ประตูรถเหมือนกับแกเนี่ยอะไรว่ามันนี่เปิดทริปแรกเจอผู้โดยสารก่อนเลยโชคดีไง
เออๆ
แกคิดโชคดีไงแกก็รีบเดินมาเลยเพราะว่าจะถามเลยว่าลุงครับ
ๆ ไม่ได้
ไปรถ taxi หรือเปล่า
อืม
จากแกเปลี่ยนจะถามตั้งใจจะถามว่าลุงครับไปรถ taxi เปล่าลุงคนเนี้ยหันมาหาแกก่อนก่อนที่ตัวแกจะถึงเนี่ยแกผงะเลยครับ
อืม อืม อืม
ผงะเลยผงะพอผงะปุ๊บเท่านั้นแหละครับแกจำได้ดิ
ทำไมอะ?
ลุงคนเนี้ยแกรับมาจากโรงพยาบาลแล้วแกมาเสียชีวิตเนี่ย
โอ
แล้วแกก็ยังส่งรถโอ้ยเท่านั้นแหละครับ
้ เออ
ทิ้งทิ้งรถกลับอู่เลยไปบอกเถ้าแก่เลยบอกโอ้โหเลยรถคันเนี้ยก็เลยเอาไปเหมือนกับว่าเอาไปทำเชิญวิญญาณออกอะไรออกนะ
ครับ ครับ
รถรถคันเนี้ยทุกวันเนี้ยแกก็บอกยังอยู่นะ
อืม
ยังอยู่แต่ทำมาเป็นเป็นเป็นอะไรก็คือว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ารถของรถมันในอู่มันเต็มเงี้ยอะไรจะออกเงี้ยก็เอาคันนี้ไปนะคิดราคาแค่สี่ร้อย
เออ
อ่า
ๆ ๆ
ตอนนั้นตอนนั้นราคาหกร้อยคิดสี่ร้อยขนาดสี่ร้อยยังมีคนขับเลยคนที่มันไม่รู้อ่ะมันอะไรมันมาออกอ่ะมันก็ยังเจออยู่
โอ้โฮ นี่ไง แอร์เย็นเบาะนุ่มเพลงเพราะไง ชอบ
นี่ชอบปิดเลย
อืม
แกก็ไม่ลงทีนี้เถ้าแก่ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะรถนี่มันแบบจะบอกว่ารถต้นตระกูลก็ได้มั้งเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่เขาจะถือนะว่าคือรถเขียวเหลืองเนี่ยมันซื้อได้คนคนหนึ่งจะซื้อได้แค่คันเดียว
อืม
แล้วอาจจะเป็นคันแรกของเขาเขาก็เลยต้องเก็บเอาไว้
ครับ
อ่าตามตามเท่าทุกวันนี้คือรถคันนี้ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่เหรอครับ?
ตามก็ยังอยู่นะครับผมอันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดนะที่เรามาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟัง
อืม โอ้โฮ น่ากลัวอะพี่ สรุปแล้วคือเรื่องราวของ
อ่า
ของพี่ พี่ยมเคสหนึ่ง แล้วก็เรื่องของลูกค้าพี่ยมนั่นก็อีกเคสหนึ่ง แสดงว่าลุง
ใช่
ที่ได้ยินในเรื่องเนี่ยคนละคนกันนะ ถูกไหม?
คนละคนถูกต้องครับ
แต่มีวาระสุดท้ายของชีวิตนั่นก็คือ ลุงทั้งสองคนเสียชีวิต
บนรถ taxi
เออ ใช่พี่ แล้วพี่ที่ขับรถ taxi อยู่ ผมเชื่อนะพี่ยม ณ ตอนเนี้ยก็มีบรรดาพี่ ๆ น้อง ๆ อะนะครับ ที่กำลังขับรถ taxi อยู่เยอะมาก กำลังฟังเราอยู่นะพี่ยม
ครับผม
ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้าง เซนซิทิฟ มากนะ เซนซิทิฟเรื่องไหนพี่ยม
ครับ
ก็ทราบกันอยู่ ใครมาทัก
สุ่มเสี่ยงใช่
เฮ้ย ใครอยู่ในรถมึงอะ เฮ้ยไม่ได้เลยนะเรื่องพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เออ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะทราบจากปากของพี่ยม โดย โดย โดยที่พี่มีอาชีพอยู่ เงี้ย นะครับถ้ามันมีเคสหรือเหตุการณ์เหล่าเนี้ยครับ
ครับ
พี่ยมจะทำแบบไหนอะ จะเอาแบบไปเอารถไปให้ เอ่อ หลวงพ่อที่วัดท่าน ท่านช่วยไหม ไปพูดไปเจรจาเอาวิญญาณออก อย่างเงี้ย ถ้าเป็นพี่ พี่ทำยังไง?
ถ้าจะเป็นรถรถรถผมเองเนี่ยนะครับ
อืม
ผมก็ต้องเอากลับไปที่บ้านเขา
บ้านเขา
ครับผมต้องต้องไปสืบเอาที่บ้านเขาครับที่บ้านเขาเนี่ยเพราะว่าอ่าคือให้ญาติพี่น้องเขาเนี่ยคล้ายๆว่ามาเชิญวิญญาณให้มันถูกถูกต้องเรียกคุณพ่อเรียกแม่เรียก
อืม อ๋อ
ปู่ย่าตายายของคุณเนี่ยได้ลงมาเขาจะได้ไปทำมาหากิน
ครับ อืม
อ่ะอันนี้มันถึงจะถูกแต่ถ้าว่าไปนิมนต์พระบางทีมันก็คือ
เหมือนไปไล่เขาเปล่า
เหมือนกับ
หรือยังไงอะ?
เออ ไม่รู้ว่าเขาผมก็แต่ก็นะส่วนใหญ่นะอาชีพ taxi เนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยเอาตัวอย่างเลยนะ
เออ
เวลาขับตามกันไปเนี่ยนะเลนหนึ่งเลนสองเลนสามเลนสี่เวลาเจอ taxi เนี่ยทุกคนน่ะมีจิตอยู่แล้วผมบอกตรงๆนะอยากรู้ว่าไอ้คันนี้มันมีผู้โดยสารไหม
อืม อือ ๆ
เฮ้ยมันได้ผู้โดยสารวะมันติดผู้โดยสารไหมไอเราไม่มีผู้โดยสารเนี่ยเราก็อยากจะขับดูว่าไอ้คันนี้มันติดไหมก็ขับจี้เข้าไปเทียบข้างไปก็ชอบมองอ่ะชอบมองไปในรถของอีกคันหนึ่งอ่ะ
อืม ด ด ด้วยอาชีพเดียวกันเออ
ว่ามีผู้โดยสาร อ่าในอาชีพเดียวกันมึงมีผู้โดยสารวะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปมองดูอ่ะถ้ามีผู้โดยสารเนี่ยเฮ้ยมึงมิเตอร์มันขึ้นเท่าไหร่บางคนไปเห็นโอ้ยสามร้อยกว่าเฮ้ยมึงไปรับมาจากไหนวะเนี่ยมัน
เออ ๆ
เนี่ยอาชีพ taxi ต้องทำอย่างนี้มันมันมันผมเองผมก็เป็นบางทีมองไปทางขวาเฮ้ยแหมเหมือนเหมือนกระเยาะเย้ยไงบางคนน่ะได้ผู้โดยสารแล้วเหมือนกระเยาะเย้ยเราอ่ะ
อา
แต่หันมาแล้วก็ยิ้มให้เราไอ้เราไม่มีผู้โดยสารอย่างเงี้ยเออเย้ยอ่ะเย้ยอ่ะประมาณนี้
เย้ยๆเออ
ครับแต่ทีเนี้ยมันมีจุดเปลี่ยนอยู่จุดหนึ่ง
ๆ อืม
คือตอนแรกเห็นปุ๊บอ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะมีผู้โดยสารพอเราแบบเอ้ยมึงมีผู้โดยสารละเอาง่ายๆนะ
เออ อืม
เราก็เร่ง speed แซงหน้าไปเพื่อจะไปหาผู้โดยสารไง
อ๋ออา
พอเร่ง speed แซงหน้าไปอีกทีหนึ่งปรากฏรถมันก็ไม่มีใครอยู่ในรถน่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ เนี่ย
จริง
ในความคิดผมตอนเนี้ยคิดเหมือนพี่เลย เหมือนกับแบบ
อ่า
ผมขับรถ taxi อย่างที่พี่บอก เฮ้ย มันก็ต้องมีการแบบบัฟกันหน่อยเว้ย
ครับ
มึงเท่าไรวะ อะไรงี้นี่
อ่าอ่าอ่าครับผม
ๆๆแต่ถ้าเกิดแบบว่าเห็นรถข้าง ๆ มิเตอร์ขึ้นสมมุติ ห้าร้อยนะครับ
อืม
แล้ว
อืม
สมมุติเหมือนกันว่าไฟในเก๋งเขาเปิดนะ
ฮะ
พอแซงไปเสร็จปุ๊บ
อ่า
อืม รถ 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 รถมึงมันไม่มีคนอยู่แล้วทำไมมิเตอร์มิเตอร์ขึ้นวะ
มันไม่มีคนน่ะ ไฟ
เออ
ไฟมันว่างเออเปิดไฟไฟว่างเพราะเขาวิ่งเลนซ้ายอยู่เงี้ย
เออ
เฮ้ยเราก็เฮ้ยแต่เมื่อเมื่อกี้เนี่ยคือมันมันเห็นนะคืออันนี้เพราะกระจก
โอ้โฮ อืม
taxi เนี่ยมันกระจกใสมันไม่มีฟิล์มกรองแสง
อืม
มันจะเห็นชัดอยู่แล้วว่ามีใครนั่งหรือไม่
ครับ โอ๊ย น่ากลัว
เนี่ย
นะ
อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่ผมได้ก็สัมผัสมาตั้งแต่นั้นมาที่ผมเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยมองแต่ก็มันก็ติดนิสัยอยู่ดีแหละ
มันไม่ได้ไง
มันก็ต้องอดมองไม่ได้เออ
ใช่ หูตาต้องไวไง คนขับรถ taxi อยู่
อ่าใช่
ๆแบบ
ครับมันก็จะอ่า
ขับ ขับอยู่ด้วยความเคารพ ผมก็เคยขับแหละ เห็นไกล
อ่า
ๆ แล้วมันก็ไม่มีใคร
อืม
แต่อยู่ ๆ มีคนโบกปุ๊บ
อ่า
พร้อมเลยนะครับ
อ่า
มือกับ
อ่า
ด้านขวาพร้อมตบไฟเลี้ยวหักก่อนเลยแหละโอ้
ว่า ใช่ ใช่
แต่ต้องมองกระจกข้างก่อนนะครับ จริง ๆ
ใช่
เงินมันคือเงินเอ
เพราะก็มอไซค์ ครับ
อ ๆๆ
นั่นแหละ
แต่ก็แลกไปด้วยความ ความ ความ ความเสี่ยงนะ โดยเฉพาะกะกลางคืนนะครับ แล้วก็
ครับผม
สุดท้าย ท้ายสุดสรุป ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราขับมาโดยเฉพาะกะกลางคืนเนี่ย ก่อนจะส่งรถเราต้องล้างรถ จุดนั้นแหละจะเจอพรรคพวก เจอเพื่อน นี่แหละ
ใช่ใช่ครับผม
จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องมา มาคุยกันว่าเจออะไรมั่งอื
มาคุยกันนะวันนี้เราไปเจออะไรบ้างบางคนเอ้ยเจอแบบที่บางคนบอกเฮ้ยเนี่ย
ม เออ
โหส่งศพมาคนโอ้โหตายแล้วบอกโอ้โหจ้างเราไปส่งแปดริ้วอย่างเงี้ย
ใช่ อื
จากสอนหมอเหลงอะไรเราก็เจอกันในกลุ่มอย่างเงี้ยครับเจอกันแล้วก็คุยกันเพราะช่วงนั้นก็พูดง่ายๆนะมันช่วงเวลาที่เรามาแชร์ประสบการณ์ว่าไปเจอผู้โดยสารโกงไงพวกอะไรต่างๆมาหลอกมาล่อเรายังไงไปเจอยังไง
มๆๆ อืม ครับ
หรือว่าอ่าคือจุดที่ว่ามีสาวบริการมาหากินกับ taxi หายังไงจุดไหนสียังไงแต่งกายยังไงเออจะมีฉายานามว่าอะไรนะครับผมก็จะมาเล่าให้กันฟัง
เออ ใช่ๆ
อย่าง
ๆ
อย่างว่าเอ้ยวันนี้ไปเจอสาวพยาบาลเอ้ยไปยืนอยู่ตรงรัชดาเอ้ยวันนี้ไปวันวันนี้เขามายืนตรงนี้แล้วเว้ยไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยอ่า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 ครับผม
อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เออ อารมณ์อย่างงั้นแหละ ผมก็เคยผ่านประสบการณ์มา
ครับผม
แต่มัน <tsk> เดี๋ยวมีโอกาส
ครับแล้วก็ไปเจอยายป้ามหาภัยอย่างเงี้ยโอ้โหยายป้ามหาภัย
<laughs> เออ คำพวกนี้นี่
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เริ่มคุ้น ผมเคยขับ taxi อยู่ประมาณเกือบ สอง เดือน เออ ผมเคยคุยกับพี่ ๆอย่างเงี้ยประโยคอย่างงี้เลย
ครับผม อ่า อ่า
โอเค ได้ครับและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
ครับผม
สนุกสนานทีเดียวเรื่องของประสบการณ์
ครับผม
แล้วก็การขับรถรับจ้าง หรือว่าที่เรียกว่า taxi มิเตอร์นี่แหละนะครับขอบพระคุณมากครับพี่ยมที่ให้เกียรติมาเล่าเรื่องราวกับ
ครับ
เอ่อ The Shock ของเรากับประสบการณ์อาชีพสายตรงอย่างพี่นะครับ วันหน้าโอกาสดี ๆ กลับมาเล่ากับ The Shock ใหม่นะพี่นะ
ครับผมก็วันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้กลับมาเล่าทางเดอะช็อคอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ได้เลย ครับ โอเค
นะครับ
ยินดีมาก ยังไงเดี๋ยวรอ รอ ต้องใช้คำว่ารอลุ้นกัน ไม่แน่ พี่ยมอาจจะเป็นหนึ่งในนักเล่าที่โชคดี อาจจะได้รับของรางวัลจาก The Shock ก็ได้นะพี่นะ นี่
ครับผมกราบขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผม
อา <laughs> โอเค ขอบพระคุณ ไว้เจอกันนะครับพี่ยมนะ
ครับครับผมแล้วน้องตั้มตอนนี้อาการอ่าดีแล้วดีขึ้น
ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ ก็
โอเคครับผม
เรื่องแผลเผลอคงไม่มีแล้วอะนะครับ ก็
อ๋อครับ
กำลังหาเรื่องจะไปเที่ยวอยู่
นอกจากแผลใน
อะไรนะครับ
นอกจากแผลในใจนอกจากแผลในใจ
<laughs> แหม พี่ยมก็ไม่ ไม่ต่างกันนะ เห็นในเฟซบงเฟซบุ๊กไม่ธรรมดานะครับ
ครับผมครับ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 
<laughs> อ้าว ไว้เจอกันพี่ยม สวัสดีครับครับ
ครับผมกราบขอบคุณและสวัสดีครับผม
ครับ